สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็คลิปนี้นะครับอยู่กันใน ไอ ดี อ่า ไอ ดี หลักผมเนาะอ่า ไอ ดี เติมผมนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตามล่าไมกี้กันนะครับ ไอ ดี นี้ก็เกียร์ค่อนข้างที่จะพร้อมนะถ้าเปิดได้มาก็พร้อมใส่เนาะอ่าพร้อมพร้อมปรับเปลี่ยนเกียร์ไปใส่นะครับแต่ให้มันได้ก่อนนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปรับ ruby จากปิดลีกก่อนนะไม่รู้ผมจบลีกอะไรนะ Master สามนะตอนแรกดันไป Master สองโดนตีตกมาเนาะโอเคนะครับผมก็ ผมมีตั๋วยุกี่ใบอันนี้ได้อีกห้าใบนะ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีตั๋วกี่ใบนะครับเพราะว่าตู้มันจะหมดแหละนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดก่อนนะเดี๋ยวตู้บอโอกาสคู่เทพหมดเดี๋ยวเสียดายนะครับมา อ่าผมขอแลกสักใบหนึ่งนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเปิดตั๋วเนี่ยจะออกหรือเปล่านะห้ารอบนะถ้าตั๋วออกนี่ดีเลยเดี๋ยวหกร้อยเราโยกไปเปิดเกียร์เนาะอ่าหกร้อยเนี่ยโยกไปเปิดเกียร์นะฮะ อันนี้ผมรับไปยังวะ อ่าโอเคนะอันนี้ได้อีกร้อยกว่ากว่าเก็บไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมานะครับยี่สิบห้าใบนะไมกี้เออออกหรือเปล่าครับไมกี้อยากได้นะ เอออยากได้ไมกี้นะครับผมออกหน่อยออกหน่อย <laughs> ขอไมกี้นะไมกี้ตัวเดียวนะครับถ้าเคมิจินี่ไม่อยากได้นะ เออ โอ้โหเนี่ย ซูเปอร์ลีโอนาร์ดมาทำไมอะครับ <laughs> อยากได้ไมกี้อ่ะอยากได้ไมกี้นะอยากได้ไมกี้จริงๆนะฮะ เออเพราะว่าอ่าในลีกบนๆเนี่ยผมเห็นพอใครมีไมกี้ติดทีมรู้สึกว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับสังเกตได้จากการที่ผมเล่นลีก วันเนี้ยไม่ใช่วันนี้นะเมื่อวันเสาร์เนาะก่อนที่จะรีนะ ไอ ดี นี้ผมไม่มีไมกี้ผมเอาไปตี ไอ ดี ที่มีไมกี้พวกไฮเปอร์แม็กอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสู้ยากขึ้นกว่าเดิมมันมีผลน่ะแบบติดทีมถือว่ามีผลนะไมกี้อ่ะผมรู้สึกนะ อ่าโอ้โหแต่ไม่มาเลยครับไมกี้นะ เออ <laughs> ไม่มาเลยนะอ่ะสิบใบสุดท้ายนะออกหน่อยนะเออออกหน่อยนะครับออกหน่อยอยากได้จริงๆนะเนี่ย ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย เออมา โอ้โหเจมรู้สึก ห้าตัวสุดท้ายนะครับ เออแต่มัน ก็โหผมก็เปิดไม่ค่อยได้เนาะเออก็พูดยากนะไมกี้นะหลายคนก็น่าจะเปิดกันได้แต่ผมไม่ได้วะ มา โอ้ดูดิ อ่ะเดี๋ยวใช้รูบี้เปิดไปเลยนะผมขอดูก่อนเอายันกล่องการันตีสักหนึ่งกล่องก็ได้นะครับเนาะ อ่ะผมเปิดไปสองรอบนะอ่ะได้อยู่เดี๋ยวเปิดไปอีกสอง ขาดอีกสามอ่ะพันสองค่อยๆเก็บไปนะครับผมมา ลุยไมกี้มา โอ้ออกหน่อยเออออกหน่อยไมกี้ มามานะครับ <laughs> สามร้อยเลยนะเออสามร้อยรูบี้นะออกหน่อยอย่าถึงการันตีเลย เออกระบองเพชร โอ้ซานเซ ไมกี้อ่ะ ไมกี้ โอ้ ตัวแต่ละตัวดูดิ โอ้อะเกลือต่อนะครับผมคาดโอ้ไมกี้นะ ไม่ออกเลยนะครับนะไมกี้เออเว้ย ไมกี้ ไมกี้ไมกี้ไมกี้ มา ไมกี้โอ้อลิสค่าล็อก แจกใบเหลือง รู้สึก โอ้โหไมกี้หมดหวังนะ <laughs> หมดหวังว่าโอ้โหมันออกยากจริงๆเลยเนาะเออนะครับผมออกยากจริงเลยอ่ะโอเคนะครับป้าเดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์กันนะครับ ไอ ดี สายฟรีจริงจังเดี๋ยวไปเปิดเกียร์กันดีกว่านะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเนาะอันนี้ก็อยู่กันใน ไอ ดี สายฟรีจริงจังนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับผมรู้สึกเลย ไอ ดี นี้เปิดสิบตั๋วไมกี้ออกนะฮะ ก็รู้สึกว่าเล่นได้ดีนะเออซึ่งผมก็ยังอยากได้อยู่เดี๋ยวก็ตามหาไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับไมกี้นะก็ ไอ ดี นี้นะครับอยากได้เกียร์เพิ่มนะเดี๋ยวมาเปิดหาเกียร์กันซึ่งเปิดเล็กๆน้อยๆไปไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาเอารับ ruby จากจบ พี วี พี ก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจบน่าจะเพชรสามหรือเปล่าหรือไม่ก็ทองหนึ่งนะอ่ะเพชรเพชรสามร้อยยี่สิบนะครับป่ะเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันสองรอบเนาะอ่ะก็ ไอ ดี นี้เหลือตั๋วไว้เดือนหน้าสบายๆเลยร้อยกว่าใบนะครับผมก็ ไอ ดี ที่แล้วเปิดเกียร์อ่ะเดี๋ยว ไอ ดี นี้ ก็ ไอ ดี เมื่อกี้เปิดเรนเจอร์ไม่ออกอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเกียร์จะเป็นยังไงนะมาดูกันนะครับผมเนาะก็ผมอยากได้จี้อันนี้นะ เนี่ยจี้เจ็ดดาวเนี่ยผมอยากได้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะสี่ร้อย ruby นะ เออออกออกไม่ออกออกไม่ออกนะ เออมา มาหน่อยนะฮะผมอยากได้พวกเกียร์อ่ะแปดดาวจะจะเป็นธงมาก็ได้นะเออหรือว่าเป็นเจ็ดดาวมาก็ได้เพราะอยากได้เกียร์เสริมอยู่เหมือนกันนะฮะก็มาเปิดนิดๆหน่อยๆละกันเผื่อออก โอ้โหเข็มขัด เอ้ย ไม่มาเลยเจ็ดดาวไม่โผล่ เจ็ดดาวไม่โผล่เลยนะฮะโอ้โหตายละ เกียร์เปิดยากจริงๆนะฮะอันนี้ยอมรับเลยนะเออผมเลยเนี่ยแหละต้องเก็บให้มันครบ เจ็ดพัน นะคือมันเปิดยากเกินไปนะ <laughs> ยากแบบยากมากนะครับผม เออ อ่ะโอเคนะครับมา สองร้อยออกไหมอืม ปึ๊บ มาทำไม อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหอ่ะได้อยู่ได้อยู่กางเกง เออแต่มันไม่ใช่เจ็ดดาวชิ้นใหม่อะดิอ่ะแต่ได้นะถือว่าเอามาเสริมแล้วกันเนาะเออเอามาเสริมเอามาเสริมเดี๋ยวผมค่อยไปหาตัวใส่เอาแล้วกันเนาะสำหรับกางเกงตัวนี้ <laughs> เอาแต่จริงๆแล้วก็ใส่ให้ไมกี้ก็น่าจะโอเคแหละเนาะ เออใส่ให้ไมกี้ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปอัพใส่ที่หลังก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ